ที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน ว้าว รักที่มาพร้อมความอึดอัดแต่เป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกคลุกคลึงกลางข้างในใจของฉันเพียงผู้เดียว อยู่ข้างในใจของตัวฉันเพียงผู้เดียว แค่ คนเดียว
โอเคคุณเห็นว่าอย่างนี้ ถ้าเขาร้องแต่เนื้ออย่างเดียวเขาจะร้องได้ใช่ไหมทุกคนถนัดว่าเวลาประสานเนื้อร้องอย่างเดียวนี่ถนัดกันใช่ไหม เป็นเฉพาะเนื้อร้อง
เอ็มประสาน
ไม่ ใช่เป็นเนื้อเนี่ยที่ประสานคุยกันถ้าไม่มีฮูไม่มีฮานี่เธอจะสบายใจกว่าไหม
โอ้ฮูฮานี่สบายใจกว่าค่ะหนูว่า
มีฮูฮาสบายใจกว่าเหรอ
ไม่รู้หนูมี หนูแล้วพ่อหนูได้ฮูฮาเลยเพราะหนูก็เลยสบายใจ
อ่ะแล้วก็ประสานร้องเมื่อกี้น่ะที่ตรงเมื่อกี้ร้อง
ประสานร้องนี่หนูประสานมันเมโลดี้ต่ำเลยค่ะเป็นเมโลดี้แบบอีกแบบ
เป็นเมโลดี้แต่ลายต่ำแต่เอ็มประสานสูง
แต่ว่าก็โอเค โอเคคุณรู้สึกว่ามันโอเคแต่ทีนี้คุณจะทำอย่างนี้เมื่อไม่ให้เขาเพื่อให้มันรู้สึกสบายใจมากกว่านี้ก็คือถ้าฮูฮามันยากตัดออก ตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลยเธอจะสบายใจกว่าไหมเพราะว่าหน้าเธอมันไม่ไหว
แต่ว่าแบบเรารู้ป่ะคือ มันก็เป็นช่วยเติมน้ำจิ้มเลยนะอันเนี้ย
ไม่งั้นมันก็จะแห้ง
ไม่แห้งมากเลยอะ
ไม่งั้นต้องประสานทั้งท่อนเลย
ๆแต่ติดที่ฉันนั้นไหมมันก็จะเป็นเฉยๆ
ถ้าจะต้องถ้าสมมติว่าไม่มีฮูฮาต้องประสานทั้งท่อนแล้วทั้งท่อนก็คือต้องพี่เอ็มคนเดียวเพราะน้องไม่เป็น
ถ้าเพราะฉะนั้นมันต้องตัดความกังวลมันเห็นชัดเลยตั้งแต่
พี่เอ็มจะไหว
มันชัดเพราะว่าจะทำยังไงให้เธอแบบได้สบายใจ
เมื่อวานว่ามันชัดมาก
ไล่เหมือนพี่เวร้องอ่ะ
คือจะให้เธอได้แบบรู้สึกสบายใจ
ก็จำได้แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เพราะว่าต้อง feel นี่
ไม่รู้ลาย
จักรยาน จักรยาน จักรยานเธอต้อง feel comfortable เธอต้องสบายอะไรที่ทำให้เธอสบายใจตอนนี้อะไรที่ทำให้เธอสบายใจ
เนี่ย
พี่เอ็มลองร้องเลยนะลองประสานให้
อยากจะร้อง
ดูว่าเป็น
เอาดิเดี๋ยวก่อน คือมันบางทีเนี่ยมันความสามารถเนี่ยกับ capability มันจะต้องอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งแต่ถ้าว่าลองทำแล้วเนี่ยมันโอเคมันยังไม่ใช่ก็ แต่เธอต้องขึ้นไปยืนบนเวทีด้วยความสวยไง เพื่อต้องการให้เธอขึ้นไป
เครียด
เธอแค่ไม่ได้เลยนะเธอจะต้องแบบ และอะไรที่จะทำให้เธอต้องสบายใจเนี่ยณเวลานี้อ่ะ
ไอติม
อะไร
ไม่ขนมเค้ก
อะไร อะไร ถ้าเธอบอกว่า ถ้าเธอยังคิดอย่างเดิมนะว่า หนูอยากทำให้ได้หนูอยากทำให้ได้แล้วมันยังไงอ่ะ ใช่ปะแล้วมันยังไงก็ในเมื่อมันยังไม่ถึงมันยังไม่ใช่เนี่ยแต่เธอจะแบกความกังวลอย่างนี้ขึ้นไปบนเวทีแล้วให้คนเขา
หน้าเรามันไม่ได้ไง
มันไม่ได้นะจักรจันทร์นี่คุณกำลังช่วยนะ นี่เราไม่ได้มาบอกว่าทำไม่ได้นะไม่กดดันไม่ใช่นะกำลังจะบอกว่าให้ทำยังไงดีวะเพื่อให้ภาพมันดูออกมาแล้วเนี่ย
มันมั่นใจ
เต้นมั่นใจกว่าร้องหรืออะไรนี่มันต้องเลือกเอาอะไรก็ได้ก็มากลบมันไม่ใช่หมายความว่าแบบไม่ได้ฉันทำอันนี้ไม่ได้ฉันแปลว่าฉันแบบด้อยมากฉันห่วยแตกมันไม่ใช่
แล้วหน้าเสียไปเลย
มันไม่ใช่เปลี่ยนใหม่แอตติจูดตรงนี้ต้องเอาให้ถูกที่ซะก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรายังพยายามแบบฉันพยายามวันนี้อีกทั้งวันวันนี้ฉันก็พยายามคืนนี้นอนไม่หลับก็คืนนี้พรุ่งนี้ตื่นมาอยู่นะ แล้วก็พกความกังวลอย่างเงี้ยขึ้นไปบนเวทีเนี่ย โอ้ มันไม่ได้นะ
แต่เมื่อกี้อูก็บอกแล้วว่าพอถึงเวลาจริงๆอ่ะเราจะเอาลายที่เราแบบเหมือนค่อยๆเกาะเข้าไปแล้วก็ร้องหาลายตรงนั้น
ครูก็รู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่ามันนั่นนะคือถ้าเกิดสมมุตินะถ้าอะไรที่เธอไม่มั่นใจนะ
ตัดออก
ตัดออก ครูจะเอาความสบายใจก่อนณเวลานี้วันนี้แล้ว แล้วเรื่องอะไรจะต้องพกความกังวลใจขึ้นไปไม่เอา
ลองดูใหม่ไหม
นี่ครูเบิ้มอ่ะ ครูเบิ้มไปโชว์ที่สวีเดน เบิ้มร้องเข้าไม่ถูกเลยเพราะตื่นเต้นมาก ร้องเพลงเบิ้มเข้าไม่ถูกเลยมากเลย โชว์เขาบอกโชว์คนทำโชว์เขาบอกว่าอะไรที่ทำให้คุณสบายใจมั่งอะไรที่ทำให้คุณสบายใจตอนนี้คุณบอกมาสิเพื่อทำให้คุณไม่ต้องกังวลตาเขาก็โตอยู่แล้วจะเข้าตรงไหนวะเข้าร้องไหนแค่ร้องไม่ถูกอยู่แล้วเข้าตรงไหนเอง คือก็เซฟริชก็บอกว่าเอาคุณเข้าตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหมหาตัวช่วยเลยเขาเอาแดนเซอร์มา4 คน แล้วก็แดนเซอร์ก็ช่วยแบบพอขึ้นมาปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็ชี้ปั๊ม fly me to the moon คนก็ร้องได้ทันทีเอาอะไรก็ได้ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอสบายใจเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้เธอแบกความเครียดขึ้นไป ทำทำไมวะเพราะว่าเธอจะต้องไป entertain คน แฟนคลับเธออาจจะมาดูพี่น้องเธออาจจะมาดูแล้วก็มาเห็นความทุกข์อกทุกข์ใจของเธอบนเวทีจะไม่มีความสุขได้ไงวะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวพิสูจว่าถ้าฉันทำได้ถ้าฉันเฮ้ยถ้าฉันต้องทำให้ได้ฉันได้แล้วขึ้นไป มันจะมาฉันต้องทำให้ได้ทำไม่ได้แล้วคนดูอ่ะแล้วคนดูยังไงอ่ะ มันแปลว่าเรายังไม่มีมุมของการความรับผิดชอบของคนดูทำยังไงก็ได้ที่ทำให้
เมื่อวานนั้นน่ะตอนที่ร้องเพลงได้เพลงหน่วงเถอะคุณโรจน์พอร้องมา TikTok เหมือนสบายใจมากขึ้นอ่ะเหวี่ยงหัวเหวี่ยงหัวแล้วก็ทำหน้าแบบจิกจิกอย่างเงี้ย
ใช่ เธอแบบสบายใจก็อยากเห็นภาพอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อยากให้เป็นอย่างนั้น
แต่คุณก็ต้องบอกว่าเพลงนี้มันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยาก พวกเธอ คือครูไม่ได้เป็นคนเลือกแต่ว่าทางเขาก็ต้องบทพิสูจน์อะไรนั่นก็ในเมื่อฉันทำข้อสอบได้ประมาณเท่านี้ แต่เธอมีอย่างอื่นไหมล่ะเธอมีอย่างอื่นที่มาโชว์ทำให้ความรู้สึกทำให้คนดูรู้สึกสนุกได้ไหมล่ะอ๋อฉันมีหน้า ฉันมีเต้นเว้ยฉันจะทำอย่างนี้อย่างนั้นเว้ยฉันจะสะบัดฉันจะอย่างนี้มันฉันมีชุดเว้ยฉันมีรองเท้าฉันมีสวยเว้ย อันนี้ก็เป็น entertainer มันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องจำไว้ดีๆไม่ใช่ว่า ร้องอย่างเดียวฉันจะร้องจะเอาให้ได้จะฮูให้ได้จะฮาให้ได้นะก็ในเมื่อมันยังไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ลืมคิดถึงหน้า
ครูร้องเพลงเพี้ยนมาหลายปีนะเธอจะบอกให้ว่านะ แต่ครูขึ้นบนเวทีปุ๊บถ้าครูเพี้ยนแล้ว ขอโทษนะกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพี้ยนกูเพี้ยนข้างหลังกระซิบมาโอ้เสียงนี้เนี่ยกูไม่สนใจเพราะกูไม่ได้ยินอะไรแล้ว ไม่ได้ยินอะไรแล้ว ไม่ได้ยินอะไรแล้วแต่คนดูน่ะเอ๊ะเอ๊ะฉันก็นั่งอยู่ฉันต้องทำฉันไป
คนคงไม่
เพราะฉะนั้นเธอต้องไม่ทำให้คนดูรู้สึกว่าแบบ สงสารนะ ว่ามันอะไรไม่ได้ เธอต้องทำให้เขามีความสุข โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองทำกันอีก อันไหนที่มันแบบทำให้เธอแบบไม่สบายใจเพราะมันเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเธอแบบแย่ ไม่ ถ้าเธอคิดเอาความกังวลนั้นขึ้นไปบนเวทีด้วยเธอรู้สึกว่าแบบฉันเป็นตัวหน่วงเป็นตัวเหนียวเป็นตัวอะไรเงี้ยโอ้โหตายเลยพอดีเลย
จบ เปลี่ยนหน้าใหม่เอาใหม่
แล้วครูจะรู้สึกอย่างไร
อย่าร้องไห้ร้องไห้ต่อย
เพราะว่าไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเลยไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยสนุกสนานเข้าใจไหม
เตะ
ต้องมาช่วยกันค่ะไม่ได้ประนอม
สนุกสนาน สนุกสนานไม่มีอะไรเข้าใจไหม
ร้องเตะนะอย่าทำปากอย่างนี้ทำปากอย่างนี้จะร้องแล้วบอกว่าอย่าร้อง อย่าไปยุ่งกับมัน โมโหแล้วนะ
นี่ เข้าใจไหม เข้าใจไหมที่ครูพูดเนี่ย ถ้าเธอรู้สึกว่าเธอฉันแย่ฉันแย่ฉันแย่แย่
ต้องทำปากเอาไว้ทำปากแล้วมันก็เลยไม่ค่อยมันจะร้อง
แล้วไงเนี่ย no เรากำลังพยายามเรากำลังจะทำให้หนูเนี่ย สบายเว้ย
เอามาแล้ว
feel comfortable feel สบายสบายเดี๋ยวฉันจะร้องเพลง ฉันจะร้องเพลงให้เธอฟัง
ยิ้ม
แล้วฉันก็จะร้อง
บอกว่าค่ะ
แบบว่าถ้าสมมติ
รักที่มาพร้อมความอึดอัด
แต่ความที่แบบสงสัยก็ต้องทำท่าอย่างเงี้ยว่าตัวเองแบบร้องได้
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ชีวิตของคนเป็นนักร้อง ชีวิตของคนเป็นนักร้องเป็นแบบนี้อ่ะนะต่อนะเดี๋ยวเขาเข้ามาดูนะ
มาเอามา เอาใหม่มา ได้ค่ะ
ไปมานี่เอาความรู้สึกของความสุขเอาออกมาโชว์ให้คนดูก่อนให้ได้ ไม่ใช่ไปแบกความทุกข์แล้วขึ้นไป ไม่มีใครเข้ามาอยากดูเธอทุกข์ใจบนเวทีโอเค
ครูค่ะถ้าพูดเรื่องขาไม้หนูได้
โอเคเดี๋ยวเขาจะลองเข้าไปดูให้
เนี่ยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะต้องมีเวลาส่งไอ้ TikTok นะเพราะ ท่อนน้ำอ่ะ I'm talking pedicure ใช่ป่ะ
I'm talking.
มันอ่ะ I'm talking pedicure on a toe toes เมื่อวานนั้นอ่ะ
So running on a clothes.
ไม่มีเสียงคอรัสอ่ะไอ้นี่ร้องต่ำคนเดียว เฮ้ย
เข้าใจ
คอรัสฉันหายไปไหนเนี่ยกลายเวลา toes toe ใช่ป่ะ
อยากทำให้ มันดี
Voice rolling up a voice
แต่ทีนี้ครูว่า
เอาใหม่ใหม่ใหม่สู้ๆ
มันไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำในครั้งนี้อ่ะ
เครียดอีกเครียดอีกก็เครียด เมื่อวานออกมา
โอ้ยอย่าร้องนะร้องเตะนะ
ไม่คิดเลยบอกเฮ้ยหน่วงอยู่นั่นไปแล้วไม่เป็นไรแรงคอรัสอ่ะโอ้โห
ครูเข้าใจ
ที่ขอบคู่หน้าได้บ้าง
ครูเข้าใจ
ค่อยดีใจ
ไม่ได้ทำครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าหนูทำไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันน้อยแล้วมันยากจริงๆ
มันก็ยัง
ครูรู้ว่าหนูทำได้ ครูรู้ว่าหนูทำได้ครูเชื่อว่าหนูทำได้
พอละไทย
จริงๆครูเชื่อว่าหนูทำได้เว้ย หนูทำได้แล้วพอ วีคต่อไป สมมติว่าเรายังอยู่ หนูค่อยฝึกลายคอรัสใหม่
ซ้อมต่อ
ได้ไหม นะ
เดี๋ยวมันไม่มีเวลา ไป
เดี๋ยวเราคุยกันเอาอะไรที่เอาที่มันจะสบายใจเอาอะไรไว้เอาอะไรออก
ท่อนจักรจันทร์ไม่ต้องมาฮูฮาแล้วแต่หนูอ่ะ
ไม่ได้แปลว่าหนูทำไม่ได้นะถ้าไม่ทำครั้งเนี้ย
แล้วก็
ใช่เปล่า
ท่อนที่คอรัสคือท่อน
ครูรู้ว่าหนูอยากทำให้มันดีมันเพราะใช่ไหม
นะตายแล้วอยู่จักรจันทร์ที่ล่าเริงหายไปไหน
น่ารักที่สุดเลย
เออนะ อ่ะมาสู้สู้ต่อ จากลูกแม่ สู้
อืม
มันจาก
มา
อ่ะ
เวลาเรามีน้อยเราต้องสู้แล้วนะ เอาอะไร เอาไหนไว้เอาไหนออก
พี่ก็
ไม่สตรองเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวท่อน <laughs> ท่อนน้ำอะค่ะก็ไม่ต้องครูก็ได้ก็เงียบไปเลยแต่ว่าท่อนที่จะร้องเองกับน้ำประสานได้ก็จะ มาตอนครูหลัง
อ่ะ
ลองดู
อ่ะลองดูลองดู เรามีวิธีอื่นที่จะทำให้เพลงเพราะอีกเยอะ
ยิ้มดิ
ใช่ป่ะ
ยิ้ม
เยี่ยม
ยิ้มใช่
เนอะเราทำอย่างอื่นก็ได้ให้มันเพราะอ่ะ และอย่างครูว่ามันใช่นะถ้าเกิดว่าเราแบบหน้าเราเหมือนเครียดแล้วขึ้นไปร้องแล้วมันแบบโชว์นั้นมันจะไม่โอเคไงหนูอย่าไปติดกับความคิดนั้นอะว่าแบบเฮ้ย
เออแกอย่าไปเครียดพวกเนี้ยเออ
ว่า มันต้องแบบอะไรเพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างที่จะทำให้เพลงนี้เพราะนะ ใช่ป่ะเรามาคิดใหม่
อืม
เรามาคิดใหม่เอาที่มันง่ายแล้วมันก็ทัน <laughs> นะโอ้ย โอ้ย ที่รักที่รัก
เป็นรายการที่เครียดมากจริงๆครู <laughs> เป็นรายการที่เครียดมากจริง
อ้าว
เอามา
เนี่ยเมื่อวานพี่ลองเนื้อผิดพี่ยังไม่เครียดเลย
แต่อย่าลามนะ มันจึงเป็นความรักดูปากด้วยเนี่ยมันจึงเป็นความรักที่มาแต่ครูก็ลอง
เอาใหม่ แล้วท่อนอันเนี้ย ค่ะถ้าเราไม่ร้องฮู้เรามีร้องอะไรให้มันไม่เงียบไหมอ่ะ
sing to R ต้องร้อง ไม่ใช่พอบอกแคบทำมันจึงเป็นความรักจะปากอย่างนี้ไม่ได้
เพียงคนเดียวเพียงคนเดียว
อ่า
มันจึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดมันเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัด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 แบบเล็กๆเอาเร็ว
ได้ หนูว่ามันเป็นผู้หญิงที่ ดูไปที่ไหน ชื่ออะไร
อ๋อ